และนี่คือแทรกเตอร์ SOLIS ยี่สิบหก แรง และตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับรถแทรกเตอร์ขนาดเล็ก SOLIS ยี่สิบหก แรง สำหรับรุ่นนี้นะครับทางบริษัทจันทบุรี เอส เค Center เราจำหน่ายเป็นรุ่นที่เล็กที่สุดในบรรดาแทรกเตอร์ที่จำหน่ายนะครับ รุ่นนี้เป็น SOLIS ยี่สิบหก Extra นะครับเป็นโฉมปัจจุบันจะมีคำว่า Extra ในรุ่นนี้นะครับเกียร์ พี ที โอ เนี่ยจะมีสองความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพัน รอบสำหรับรอบสูง และ ห้าร้อยสี่สิบ รอบสำหรับรอบต่ำนะครับ ตรงนี้นะครับความเร็วของเกียร์ พี ที โอ สามารถปรับความเร็วกระต่ายเต่าได้ นะครับ คันนี้น้ำหนักน้อยมากนะครับเพียงแค่ หนึ่งพันแปดสิบ กิโลกรัม พูดง่ายๆว่าตันเดียวเท่านั้นเองนะครับมีเศษเล็กน้อย รุ่นนี้เหมาะกับการใช้งาน สำหรับ ผู้เริ่มต้นนะครับที่นำไปใช้งานในสวนในไร่ของตัวเอง สามารถใส่ใบดันดินด้านหน้าได้นะครับรุ่นนี้แต่ในคันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับเป็นตัวรถเปล่าๆอยู่ แล้วก็ ยังสามารถใส่ พวกอุปกรณ์เสริมด้านหลังที่ต่อพ่วงกับเพลา พี ที โอ ได้ไม่ว่าจะเป็นตัวกล่องตัดหญ้า ผานไถที่เป็นแบบหัวหมูก็สามารถใส่ได้นะครับตรงนี้ ใส่ได้ ดู เต็มๆทั้งคัน นะครับคันไม่ใหญ่นะครับ กระทัดรัดสำหรับตัวผมเนี่ยมีความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรท่านผู้ชมก็ลองเทียบดูกับตัวผมกับขนาดรถดูนะครับว่าประมาณนี้เลยครับที่เห็นไปตอนต้น รุ่นนี้นะครับไฟท้ายมีอะไรมี ครบนะครับ อ่า ถังน้ำมันจะอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ถังน้ำมันนี่จะต้องใช้กุญแจนะครับใช้กุญแจขันไม่สามารถที่จะเปิดเฉยๆได้นะต้องมีกุญแจ กันเพื่อไม่ให้คนอื่นเอาสิ่งแปลกปลอมมาใส่ได้ ในรุ่นนี้นะครับเครื่องยนต์จะใช้เป็นเครื่องยนต์ของ Mitsubishi นะครับสำหรับตัว SOLIS ยี่สิบหก แรงในรุ่นนี้ รุ่นนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับรุ่นเล็ก ยี่สิบหก แรง ไม่มีเทอร์โบนะครับ อ่ะมีหลายคันเลยนะครับ ตอนนี้สต็อกเราแน่นมากนะครับสำหรับตัว ยี่สิบหก แรงท่านใดที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาดูตัวรถจริงได้ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ครับเห็นนะครับว่า Power by Mitsubishi เห็นไหมครับเพราะว่าจะใช้เครื่องยนต์ของ Mitsubishi นะให้เห็นกันชัดๆอ่ะโฟกัส นะให้เห็นชัดๆว่าใช้เครื่องยนต์ของ Mitsubishi นะครับ ตัวนี้ แบตเตอรี่จะใช้เป็นแบตเตอรี่ของ จี เอส นะครับที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานในรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะใช้เป็นแบตเตอรี่ของ X ทู แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ของ จี เอส แล้วนะครับในรุ่นปัจจุบันเลยนะครับ อ่า อันนี้ผมเปิดฝากระโปรงมาให้ดูหลายคัน เห็นน้ำยาหล่อเย็นสีชมพูชมพูเลย อ่ะเครื่องยนต์นะครับดูเครื่องยนต์กัน นะครับเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ คืออันนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงสเปค ละเอียดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยพรีวิวเป็นรถเต็มรุ่นไปแล้วนะครับรุ่นนี้อาจจะไม่ได้พูดแล้วนะครับในคลิปนี้ เกียร์ต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับตามสไตล์ของรถแทรกเตอร์ตัวบังคับใบมีดดันดิน อันนี้ก็เป็น diff lock นะครับ diff lock ตัวบังคับ speed พี ที โอ นะครับตรงนี้ นี่เป็นกระต่ายกับเต่าอันนี้เป็นเกียร์หลักนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกมือ พวกนี้นะครับมีคลัตช์คันเร่งพวกนี้ก็ปกตินะครับไม่มีอะไร SOLIS ในรุ่นปัจจุบันเป็นรุ่น ยี่สิบหก Extra นะครับรุ่นปัจจุบัน โอ้แสงแสงไม่ค่อยดีแสงไม่ค่อยดีอ่าครับแบบนี้นะครับเต็มเต็มคัน สำหรับ ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่บริษัทจันทบุรี เอส เค Center Solid รุ่น ยี่สิบหก แรง Extra ในโฉมปัจจุบันสามารถใส่ใบดันดินหน้าได้ใส่ตัวตัดหญ้าด้านหลังได้ หลังคาใส่ได้ครับแต่ตอนนี้รถยังไม่ได้ใส่หลังคาให้นะครับ หากต้องการลดแรงงานคนอยากมีรถแทรกเตอร์ไว้ใช้ในสวนตัวเองหากคุณเป็นผู้เริ่มต้นที่จะใช้เครื่องจักรในการเกษตรของคุณแทรกเตอร์ SOLIS คือคำตอบของคุณสนใจรถแทรกเตอร์ SOLIS ติดต่อบริษัทจันทบุรี เอส เค Center ไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรศัพท์ ไลน์ แอดหรือ Facebook Messenger สามารถติดต่อเราเข้ามาได้รถแทรกเตอร์ SOLIS พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ที่จันทบุรี เอส เค Center สวัสดีครับ